เบิ่งครับพี่น้องบ่ได้เว้าเอาครับ
โอ้โฮ
สุดยอดแฮงครับ <laughs>
บ่แน่เนาะ
ครับ เต็มเลยพี่น้อง ขนาดไม้ลำเดียวเด้อครับ
ครับ
แนมบ่เห็นไม้เลยครับผม <laughs>
ให้เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินก่อน เราก็เอาง่ายง่าย เรากินหยังในแต่ละมื้อนะครับ เริ่มจากที่พื้นที่เรามีนะครับ เฮ็ดเทื่อละน้อยน้อยนะครับ พึ่งพาตัวเองนะครับตาม
ครับผม
ศาสตร์ของพระราชา ทั้งทั้งที่จริงจริงนี่เราสามารถสร้างได้หมดครับพี่น้อง
ครับผม
อยู่ที่ว่าเราจะเฮ็ดบ่นะครับ
ครับ
บางคนการ การที่สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือการตัดสินใจ
ครับ
ตัดสินใจลงมือทำ
ครับ
ถ้าเราตัดสินใจแล้ว ถ้าเราลงมือเฮ็ดแล้ว มันก็จะเกิดไอเดียใหม่ใหม่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย เฮ็ดให้เราพัฒนาไปเรื่อยเรื่อย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนองก็อยู่สวนเกษตรอิสานยุคใหม่เนาะครับเนาะเบิ่งเลยครับผมบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมสวนบ่าวนิวเนาะครับเนาะเกษตรอิสานยุคใหม่ครับผมเดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปชมเลยครับผม
ลูกไอ้บิ๊กอุยครับ ผมสิเลี้ยงแต่บิ๊กอุยเดะ แม่น ผมว่ามันแซ่บ สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่กว่า ใหญ่เร็ว โอ๊ย บ่ทันพอปีเดะ ปล่อยหว่าง อั่น หน้าฝนนี่เดะนี่ แม่น มีครับ <laughs> เพิ่นก็เอามาปล่อยแหน่
ครับผม
ก็สิหลุดออกมาแหน่ติ
อู้อยู่แบบธรรมชาติเลยตัวนี้ครับ
ครับ
เบิ่งพี่น้องมีกบพร้อมครับผม
แต่กี้ไปถ่ายคลิปฟาร์มกบ พี่น้องให้กบมาก็มาปล่อยลงนี่
บ่ครับ
แม่น
เพิ่นบ่ไปไสแม่นบ่ครับ
เพิ่นให้ปลามาก็เอามาลงนี่เดะ
ครับผม <laughs>
บ่บ่ บ่ได้กินจักเทื่อเดะ เวลาไป
อืม ครับ
ไปถ่ายฟาร์มใดเพิ่นให้มา
ครับเราก็เอามาปล่อยลงไว้ในสานี่เลย
แม่นครับ อือ เพิ่นให้ปลา ปลาหมอมา ปลาอิหยังมาจั่งซี้นะ ตัวใหญ่ใหญ่เวลาเพิ่นสอนจั่งซี้
ครับผม ครับ
ก็เอามาลงสระ บ่เคยเอามากินจักเทื่อเดะ
ครับผม บ่าวนิวมาเฮ็ดเกษตรนี่มีความสุขบ่ครับบัด
โอ้ สุดสุด สุด
ครับผม
สุดยอดล่ะ
ครับผม <laughs>
สุดยอดของชีวิต
บ่มีหยังสิสุขเท่านี้แล้วเนาะครับเนาะ
<laughs>
<laughs> เบิ่งเด้อครับเด้อ
อยู่กับธรรมชาติ
ครับในบรรยากาศดีแรงอากาศดีแรงเด้อพี่น้อง เบิ่งเลย
สิ่งที่เรารัก มีความสุขพร้อมได้กินพร้อม
ครับผม
เพีย
ได้อยู่ได้กิน มีอยู่มีกินเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตาออนซอนแรงครับ ถึงเรามีสาหน่วยเดียวนี่เราเฮ็ดเป็นกระชังลอยนี่ก็ได้เนาะบ่าวนิวเนาะครับเนาะ
โอ๊ยได้ อันนั้นแฮ่งได้หลายครับ
ครับผม
แฮ่งได้หลาย
อืม หากพี่น้องมีสาหน่วยเดียวนี่อยากเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดเป็นกระชังลอยนี่ได้เนาะครับเนาะ
เฮ็ดแนวนี้ก็ได้ครับง่ายง่ายนี่
ครับผม
บ่ต้องซื้อเหล็ก บ่ต้องซื้อ เอาท่อ พีวี
อืม
ซี มาสุบ
ครับๆครับ
ใส่กันซื่อซื่อก็ได้ นะครับ
ก็ใช้ขวดน้ำเรานี่มีประโยชน์เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับ ตามขนาดของ อั่น ผะแยง
ครับผม
ผะแยงจักเมตรเราก็ต่อท่อส่ำนั้นน่ะ
อืม ครับๆ
สุบใส่กัน
ครับ ๆ
ง่ายง่าย
พี่น้องว่าเฮ็ดเกษตรยากบ่แม่นเนาะครับเนาะ
ทำทุกอย่าง
มาเบิ่งเลยครับผม
โอ๊ย เฮ็ดเกษตรนี่ล่ะง่ายที่สุดในโลกแล้วครับ
ครับผม เฮ็ดแล้วได้อยู่ได้กิน
แม่นครับ
มีความสุข
ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแฮ่งยากกว่านี้ตั่ว
ครับผม
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ก็คือเราเฮ็ดไปเรื่อยๆเราก็จะได้ต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
อืม แม่น ง่าย
เริ่มแรกก็ต้องอันนี้แหน่เนาะบ่าวนิวเนาะ
ครับ
ครับผมพอเราเฮ็ดไปแล้วต้นไม้เขียวแล้วเราก็จะมีกำลังใจเราก็จะค่อยปลูกขยับขยาย และเราก็จะมีความคิดไปเองเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับ
ครับเบิ่งเลยพี่น้อง เริ่มแรกนี่พี่น้องมีสาหน่วยเดียวนี่ครับผมนี่ก็สามารถเฮ็ดได้ครับผม
อืม
เราก็เฮ็ดเป็นกระชังลอยเลย นี่เลย ตรงนี้ก็สามารถเฮ็ดได้ประมาณสิบกระชังเนาะบ่าวนิวครับเนาะ
โอ้แม่นครับ
นี่เราก็สามารถเลี้ยงปลาหลายชนิดได้เด้อพี่น้อง
อืม
จะเป็นปลาดุกปลาเข็งนี่ครับได้เบิดเลย อู้นี่ครับอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับผม
กุ้ง หอย ปู ปลา ครบ กบก็มีอีกเดะอยู่นี่
ครับผม อู้ตาออนซอนแรงพี่น้อง
สระสระหน่วยเดียว หอยก็ได้กินหอยเชอรี่ก็มีนะ
ครับ
เนี่ยลอยอ่องล่องแอ่งแล่ง กินหอยขมก็มี
ครับผม ข้างล่างก็จะเป็นหอยเนาะครับเนาะ
<laughs>
อู้สุดยอดครับพี่น้อง
แบบ เพิ่นก็กินตามธรรมชาติบ่เคยให้หยังเพิ่นกินครับ
บ่ครับ อู้แต่ว่าก็แพดีแรงเนาะครับเนาะ
หอยเชอรี่มีแต่หน่วยงามงาม
อืม ครับผม
หอยขมติโพดแรง
ครับๆอู้สุดยอดแรงครับพี่น้องพู้นโซนทางพู้นก็จะเป็นกบเด้อพี่น้องเพิ่นแล่นขึ้นเทิงฝั่ง สุดยอดครับ สุดยอด ป๊าดหอยคือหลายเลยครับบ่าวนิวครับ
พู้นน่ะ
อุ้ยเบิ่งพี่น้องครับผม
เต็มหมดเลย
ครับผม เอาบ่าวนิวครับบ่าวนิวได้เอาหอยมาปล่อยบ่ครับนี่
ไอ้ ผมเคยเอามาปล่อยอยู่
อืม
ครับ ประมาณสองเทื่อ
บ่ครับ
ครับ แต่ว่าบ่หลายดอก เทื่อละประมาณสามโล
บ่ครับ
แม่นครับ
เป็นหอยพันธุ์เรานี่บ่ครับหรือหอยบ้าน
ตอนแรกนี่เอาหอยพันธุ์มาปล่อย
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าอันนี้เบิ่งแล้วเพิ่นน่าสิเป็นหอยธรรมชาติ หอยนา หอยบ้านเราเดะ
ครับ
ครับ
อู้หลายอีหลีเดะพี่น้อง เบิ่งครับ
ที่เพิ่นที่เพิ่นเจริญเติบโตดีก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อม
พู้น ครับผม
ครับ อันนี้มันเป็นสระดั้งเดิม
อืม
นะครับ สระเก่าแล้วก็สังเกตเบิ่งมันสิมีต้นไม้
ครับ
ล้อมรอบ ใบไม้ก็ขูลงนะครับ เกิดการทับถม ย่อยสลาย ก็เลยสิกลายเป็นอาหารชั้นดีของหอย เพิ่นก็เลยอยู่หลายครับ
เป็นสาเริ่มแรกเลยแม่นบ่ครับนี่
อันนี้สระแรกตั้งแต่เกิดมาเห็นอันนี้แม่เพิ่นจกไว้
ครับผม
นะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
ตรงนั้นจะเป็นปลาหยังครับบ่าวนิวอยู่ในกระชังลอยเราน่ะครับ
อันนี้สิเป็น ปลา ตัวนี้ปลารุ่นน้อยอนุบาลไว้นะครับ
ครับผม โอ้
สิมีทั้งปลาดุกกับ อั่น ปลาเข็ง
ครับ
ครับ ปลาหมอบังอาลี
อืม เลี้ยงรวมกันเลยบ่ครับ
ครับ เพิ่นบ่ทันใหญ่ก็เลยบ่ทันปล่อย
ครับ
ครับ
อนุบาลไว้ก่อนบ่ครับ
อนุบาลไว้ก่อน
อืม ประมาณจักพันตัวครับบ่าวนิวอยู่ในหั้น
โอ๊ย บ่ฮอดพันครับ
บ่ครับ
ครับ หลายร้อยอยู่
โอ้
นี่มาเบิ่งติล่ะนี่แนม เดี๋ยวสิยกขวดให้เบิ่ง
ครับผม
หอย พู้นน่ะ เต็มเลยเพิ่นเกาะอยู่นำขวดพู้น
โอ้ย พี่น้องครับ ครับ ๆ เพิ่นก็
ข้างล่างก็บักหลายเลยพู้นน่ะ
ก็ได้อาศัยตรงนี้นำเนาะครับเนาะ
พู้น <chuckles>
<laughs>
เป็น เป็นแบบนี้รอบเลยเดะ รอบบ่อเลยเดะ
บ่ครับ
แม่นครับ อ้อมไปทางพู้น
ครับ อ้อมบ่อเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
พี่น้องครับ อู้ ตาออนซอนแรงครับ
ง่าย
บรรยากาศดีแรงพี่น้อง ตรงนี้ครับ ก็คืออยากกินหยังนี่อยู่ในสวนบ่าวนิวได้กินเบิดครับพี่น้อง เบิ่งเลย
แม่นครับ
เพราะว่าบ่าวนิวเพิ่นก็เฮ็ด สวนบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าก็อัดแน่นเนาะบ่าวนิวเนาะครับเนาะ
อืม ครับ
มีครบเลย
กุ้งก็มีอยู่นี่
ครับ บ่าวนิวครับจะเป็นหยังเนาะครับนั่น
ใช่ครับ
นะครับเขียวๆนั่นครับ
โอ้ ข่าบ่นั่น
ข่าบ่ครับนั่น
ข่าน้ำครับ
โอ้ ข่าน้ำบ่ครับ
ข่าน้ำ ข่าน้ำ ข่าน้ำนี่จะกลิ่นกลิ่นแรงกว่า
โอ้ยคืองามแท้ครับ
กว่าข่าพวกทั่วไป
บ่ครับ
แม่นครับ กลิ่นหอมแรง
อืม
เขาเจ้าสิเอาไว้ท่า อั่น ตำแจ่ว
อ๋อ
ครับ ไปตำแจ่วบองนี่เหมาะแรง
ครับๆ โอ้ นี่บ่ครับ
ครับ นี่ล่ะข่าน้ำ
โอ้ ข่าน้ำพี่น้อง
แล้วก็ทน
บ่ครับ
เอ้า ว่างหั้นน้ำท่วมเบิ่งติบักโดนหนึ่งนี่เบิ่งติก็ยังเขียวคือเก่าอยู่
ครับ เนาะครับ ผมแนมมาว่าต้นหยังน้อครับ <laughs> เบิ่งพี่น้อง
<chuckles> ข่า ใบ ใบเล็กเรียวนะครับ
ครับ
ใบน้อย
โอ้ แนมส่ำหนึ่งบ่รู้ว่าเป็นข่าเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นต้นน้อยครับ
<chuckles> ครับ
อู้ พู้นพี่น้อง ยอดเลย
ข่า
นี่ครับ
อยู่ริมน้ำ
ครับผม อู้ ตาออนซอนแรงครับ
บักหอยก็พอได้กินครับ
ครับผม
มีหอยเชอรี่ หอยขม ที่ขี้กะเดือนก็มี
ครับ
พู้นเบิ่งติ
อู้ย เต็มเลยพี่น้อง เบิ่งครับพู้น อยากกินหอยนี่ก็บ่ยากเลย
แม่นครับ มาเลือกเอา
ครับ เอาครับบ่าวนิวพี่น้องเห็นนี่บ่าวนิวขายบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่
<laughs> คือหลายเลยครับ <laughs> บ่ครับ
บ่ได้ขายครับ ไผอยากเลี้ยงก็ไปหาซื้อเอานำตลาดนัดไปปล่อยก็ได้แล้ว
โอ้ครับๆ ตรงนี้บ่าวนิวก็เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งเลย บ่าวนิวเพิ่นจะเลี้ยงไว้พอได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เพิ่นบ่ทันได้แบ่งปันพี่น้อง
อนุรักษ์ <chuckles>
<laughs>
ครับ <chuckles>
แต่ออนซอนแรงครับ สุดยอดแฮงเลยครับผม
มาหาเลือกเอาหน่วยใหญ่ใหญ่ติล่ะถ้าสิกิน
อืม ครับ
กินกับตำบักหุ่ง ต้มหอยไป
ครับผม
ครับ
เป็นตัวอย่างได้ดีแฮงครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ
ครับ
บ่าวนิวเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะพื้นที่บ่หลายนี่ก็สามารถเฮ็ดได้ครับผมเกิดประโยชน์ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่
จะกินบ่อนั้นก็ได้ปลาบ่อนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม นี่รอบฝั่งทางนี้มีตั้งแต่หอยขมทั้งนั้นเลยครับผมหอยขมหอยเชอรี่ นี่เลยครับ เพิ่นก็จะมีแนวอาศัยเนาะครับบ่าวนิวเนาะ
อู้ ทางนี้ ทางนี้แฮ่งหน่วยใหญ่เบิ่งเดะ
ครับผม
พู้น โพดแรงน่ะ ข้างล่าง <chuckles>
แม่นครับผม
คักแรงเนาะ
อุ้ยครับสุดยอดหลายครับ
สมัยแต่กี้สมัยเป็นเด็กน้อย
เต็มอยู่ครับ
อั่น ก็กินน้ำสระหน่วยนี้ล่ะ
ครับผม
แม่จกไว้ แล้วก็มาอาบน้ำนี่ ง้อย
อืม
ตักน้ำ น้ำอาบน้ำกินอยู่นี่หมด
ครับ แต่ก่อนสิเลิกเนาะครับเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ สองเมตรห้าสิบ
ครับผม
เบิ่งติพู้น เกาะอยู่พู้น
ครับ
นำลูกบอลเต็มเลย
หลายอีหลีครับ อ้อมสาเลยพี่น้อง
นี่มื้อวานพ้อเพิ่นก็มาขุดขี้กะเดือนนี่เห็นบ่
บ่ครับ
ขุดอยู่นี่ก็ใส่อยู่นี่เลย
อืม
พู้น
ขี้กระเดียนก็อยู่ฝั่งนี้เลยก็เสียบเบ็ดใส่นี่เลยบาด
เบิ่งติหอย ตั้งแต่ ตั้งแต่เคยไปถ่ายรายการมาเคยเห็นหอยอยู่ไสหลายส่ำนี้บ่
บ่ครับ <laughs> แม่นครับนี่แหละเห็นอยู่นี่ล่ะ
เบิ่งติพู้น <laughs>
เต็มเลยพี่น้อง
โพดแรงเนาะ
ครับครับ
พู้นน่ะ
แต่ออนซอนแฮงครับ
อื้อ
เบิ่งเลย
อลังการงานหอย
สุดยอดเลยครับ ออกลูกหลายแฮงครับพี่น้อง
อืมเกาะกันพู้นน่ะ
แม่น เต็มเลยครับ
จริงจริงถ้าสิขายก็ขายได้เดะ ผมหั้กบ่อยากขาย
อืม ครับครับ
พู้นน่ะครับ นำเหง้าไม้
ก็ปล่อยให้เพิ่นขยายเนาะครับเนาะ
อืม พี้แฮ่งโพด
อุ้ย พี่น้อง
พู้นน่ะ หลายแรงพู้นน่ะ
เต็มเลยครับ
เลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยง
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ
<laughs>
เพิ่นอาศัยงาไม้เลยเนาะครับเนาะ
โพดแรง
นี่ ตัดงาไม้ลงเลยพี่น้องนี่
<laughs>
<laughs> เพิ่นจะได้อาศัยครับ <laughs> เบิ่งเลยพุ่นบ่าวน้องพาพี่น้องมาเบิ่งเต็มเลยครับ
ครับ ส่วนมาก ผมจะโยนง่าไม้ที่ ที่มันนี่คือจั่งซี้ มันอยู่กกบักม่วงแม่นบ่ครับ
ครับผม โอ้ ครับครับ
ง่าเพิ่นหักลงมาผมก็โยนลง
อืม ก็เฮ็ดให้เกิดประโยชน์แม่นบ่ครับ
แม่นครับ เพิ่นก็กินได้
นี่ครับ ครับ
อยู่นำกันนะครับ
เบิ่งครับพี่น้องบ่ได้เว้าเอาครับ
โอ้โฮ
สุดยอดแฮงครับ <laughs> ครับเต็มเลยพี่น้องขนาดไม้ลำเดียวเด้อครับ
บ่แน่เนาะ ครับ
แนมบ่เห็นไม้เลยครับผม <laughs> เกาะเต็มเลย
คือ อาจสิเป็นหมื่นนี่แหล้วอยู่นี่เนาะ
ครับผมว่าเลย <laughs> แต่ฟังนี่ก็ได้หลายเลยครับสมมุติเป็นแสนเพิ่นบ่ลูกเพิ่น
พู้นน่ะครับ เบิ่งทางพี้ติ <chuckles> เกาะพู้นน่ะ สุดยอดเลย
เพราะว่าลูกน้อยๆนี่ก็ได้หลายเลยเด้ครับนี่
ครับ
กำลังแพร่อู้อาหารสมบูรณ์แฮงพี่น้อง
เกาะอยู่นำกันกับบักหอยเชอรี่
ครับ แม่นครับ
เพิ่นก็สิกินพวกนี้แหล้ว ใบไม้เปื่อย
ครับ
พวก
แม่นๆครับ
ขอนไม้ อันนี้ง่าบักม่วงผมก็โยนลงจั่งซี้นะ
บ่ครับ
ครับ จะมัก
อืมก็ได้
โยนลง
อาศัยอยู่นี่เลยพี่น้อง
เต็มเลย
หอยขมอุ้ย
พู้นเมื่อกี้
เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยจะอ่อนซ้อนแห้งครับ
เกาะอยู่นำบักหอยเชอรี่
ครับ
เกาะอยู่นำใบตอง
มีเบิดเลยครับ
ทางพี้
โอ้ตรงนี้จะเป็นกล้วยหยังก็ครับบ่าวนิวครับ
กล้วยหอมคาเวนดิช
กล้วยหอมคาเลนติดบ่ครับ
ครับ คาเวนดิช
คาเลนดิดเด้อพี่น้องนี่เบิ่งเลยเบิ่งครับเพราะว่าน้องน็อตกับลุงแม็กเนาะครับเนาะ
แม่น
ผู้ใดสนใจก็เข้าไป
ที่จริงเต็มเลยนี่
ได้ครับผม
ปาดออกเก็บกินเรื่อยเรื่อยนี่เด้
บ่ครับ อืมครับครับโอ้หน่วยสุกเพิ่นก็เก็บกินเรื่อยๆแม่นบ่ครับนี่
แม่น
เฮาก็ปล่อยคาเครือไว้เลย
ไว้จั่งซี้แหล้ว
ครับผม <laughs> ครับ
สด จั่งเก็บได้โดนเดะ
ครับผม
ถ้าตัดลงนี่ไปถิ้มไว้นี่สองมื้อมันก็เละ
โอ้กินบ่ทันเนาะครับเนาะ
เออ แนวนี้บางเที่ย
โอ้ครับ
เลือกกินหน่วยใดเหลืองเหลืองก่อน
ครับผมโอ้เฮ็ดไว้แบบนี้ก็สุดยอดตัวนี้ครับนี่
แม่นครับ
<laughs> ก็ได้กินคาเครือตลอดเลย
ส่ำ ตู้เย็น
ครับผม
คักกว่าตู้เย็นเลย
อืมสุกหน่วยใดเราก็กินเลย
<chuckles>
โอ้สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับจะเป็นปลากล้วยเก่าบ่ครับบ่าวนิว
แม่น ก็เลย ผมก็เลยขุดใหม่
อืม
ขุดปีนี้ล่ะ
บ่ครับ
อืม
โอ้โซนที่นี่จะเป็นคลองไส้ไก่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ เพิ่งขุดได้ประมาณจักเดือนนี่ เดือนกว่ากว่านี่เดะ
บ่ครับ
แม่น
อืม
ปรับปรุงใหม่
ครับผม
มันน้ำมันบกเร็วติบาดนี้ก็เลยนี่เปิด
ครับ
ตอนนี้ยังใช้ไฟฟ้าอยู่
โอ้ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าเปลืองบ่ครับบ่าวนิวเอามาเปิดจั่งซี้ครับ
มันก็ เปลืองเติบอยู่เดะ
บ่ครับ
แม่น
ประมาณจักร้อยนะครับบ่าวนิวต่อเดือนเรามาเฮ็ด
ค่าไฟนี่บ่
แม่นครับ
โอ๊ย อันนี้ผมเพิ่งเปิดได้สองมื้อเอง
บ่ครับเพราะว่าแต่ก่อนจะน้ำอาศัยน้ำฝนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืมโอ้บ่าวนิวก็ต่อน้ำมาใส่แท็งก์นี่เลยแม่นบ่ครับนี่
ครับ
อ๋อครับผม
น้ำมันบกเร็วติล่ะเหลือ
ครับ
เหลือโตนปลา
ตรงนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหยดเลยแม่นบ่ครับบ่าวนิว
แม่นครับ ตัวนี้เอาไว้ให้
อ๋อ
เฮ็ดให้บักทุเรียน
ครับครับโอ้ทุเรียนก็กำลังแตกยอดอยู่ตัวแต่ละครับ
<chuckles>
นี่ครับ
ปลูกแบบบ่ได้ดูแล
อืมโอ้มันจะเป็นหิน หินดินดากบ่ครับบ่าวนิว
แม่นครับ
อืมนี่เบิ่งเลยโอ้โซนทางพี่ก็จะมีปลาพี่พี่น้อง
ส่วนทางนี้ก็หลาย
มีปลา ครับผมโซนทางนี้บ่าวนิวกำลังเริ่มเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ประมาณเดือนกว่ากว่านี่ล่ะ
อ๋อครับครับกอไผ่พุ่นก็แม่นของบ่าวนิวอยู่บ่ครับพุ่น
แม่นครับ นี่ล่ะ พู้น ฮอด
โอ้ยาวไปพุ่นเลยแม่นบ่ครับ
ฮอดนาข้าว
ครับครับเอาครับบ่าวนิวทั้งเบิดทั้งเฮ็ดนาข้าวนำจักไร่ครับบัด
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่บ่ครับ
ห้าไร่สามงาน
อ๋อแต่บ่าวนิวเพิ่นเอามาแบ่งเฮ็ดประมาณไร่กว่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ข้างบน
เราก็จะปลูกข้าวนำแหน่ครับผม
ปลูกข้าวประมาณบ่ฮอดไร่ดอก
ครับครับนี่พี่น้องกำลังแล้วครับต้นบักม่วงก็แตกยอดดีเลยครับบ่าวนิวครับ
<chuckles>
อุ้ยสิออกดอกแล้วตัวครับบ่าวนิวนี่
ออกแล้ว
ครับเป็นบักม่วงพันธุ์หยังครับนี่
อันนั้นสิเป็น อั่น น้ำดอกไม้ครับ
บ่ครับอู้เพิ่นออกดอกเลยเด้พี่น้องนี่
น้ำดอกไม้สีทอง
โอ้เบิ่งเลยครับฝั่งทางนี้ก็เป็นฝรั่งครับผมนี่ก็จะเฮ็ดผสมผสานแต่ทางนี้บ่าวนิวกำลังจะเริ่มขยับขยายอีกพี่น้อง
อา
เบิ่งเลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกตอนใหญ่เพิ่นใหญ่เนาะบ่าวนิวครับเนาะ
ตอนแรกมันเป็นป่ากล้วย ขุดออกครับ
บ่ครับ
กล้วยมันหมดอายุนะครับ
อืม ครับผมก็เลยเปลี่ยน
เอามา เอามาไว้ท่าเลี้ยงปลาดีกว่า
ครับครับ
จะได้ประโยชน์หลายกว่า
อืม
หมอเพิ่นยังแนะนำให้กินปลาหลายหลาย
ครับผม
<chuckles>
ครับ
เราก็ต้องเลี้ยงปลาหลายหลาย
ครับผมบ่าวนิวครับสุดท้ายนี้บ่าวนิวจะมีหยังฝากบ่เนาะครับผู้กำลังจะจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับ
ครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับไป
ครับผม
สร้างแหล่งอาหารไว้เป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าลด ลดรายจ่ายเดะ
ครับ
นะครับ ให้เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินก่อน เราก็เอาง่ายง่าย เรากินหยังในแต่ละมื้อนะครับ เรากินหยังแต่ละมื้อ เรากินปลาเราก็เลี้ยงปลา กินไข่เราก็ซื้อไก่มาเลี้ยงนะครับ ผักคือกันนะครับ เรามักกินผักหยังนะครับ ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อิหยัง กะเพราไปซั้นนะครับ บักพริก บักเขือ บักแตงนะครับ เราก็ปลูกไว้เองนะครับ เริ่มจากที่ พื้นที่เรามีนะครับ เฮ็ดเทื่อละน้อยน้อยนะครับ เฮ็ดข้างบ้านไปก่อนก็ได้ ผู้ใดก็บ่มีเงินจกสาก็บักจกกุดก็ได้คือผม
ครับผม
นะครับ สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้ พึ่งพาตัวเองนะครับตาม
ครับผม
ศาสตร์ของพระราชา ดีกว่าเราสิเอาเงินไปซื้อเขาครับ
ครับผม
ขายข้าวปีหนึ่งได้ห้าพันหกพันได้หมื่นจั่งซี้นะครับ
ครับผม
เอาเงินไปซื้อเขากินคือเก่า ปลาโลละแปดสิบจั่งซี้แม่นบ่ล่ะครับ
แม่นครับผม
ไก่โลละเก้าสิบโลละร้อยจั่งซี้ ไข่ถาดละร้อยกว่าบาทจั่งซี้
ครับผม
<laughs> ทั้งทั้งที่จริงจริงนี่เราสามารถสร้างได้หมดครับพี่น้อง
ครับผม
อยู่ที่ว่าเราจะเฮ็ดบ่นะครับ
ครับ
บางคนการ การที่สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือการตัดสินใจ
ครับ
ตัดสินใจลงมือทำ
ครับ
ถ้าเราตัดสินใจแล้ว ถ้าเราลงมือเฮ็ดแล้ว มันก็จะเกิดไอเดียใหม่ใหม่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย เฮ็ดให้เราพัฒนาไปเรื่อยเรื่อย ปลูกอันนี้เห็นอันนี้ใหญ่
ครับผม
เอ้ย ดีเว้ย ปลูกอันนั้นเพิ่ม อันนี้เพิ่ม แม่นบ่ครับ
ครับผม
มันก็จะไปเรื่อยเรื่อย ก็เอาไปมาก็แฮ่งเฮ็ดไปแฮ่งม่วน
ครับ
แฮ่งมีความสุขนะครับหนึ่งคือมีความสุข
ครับผม
สองเราได้กินสิ่งของที่มันสดสะอาด
ครับผม
นะครับ ปลอดภัย ปลูกด้วยมือของเราเอง เราก็สุขภาพก็แข็งแรง
ครับผม
นะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนพร้อม เกินคุ้มครับได้หลายอย่าง
ครับผม ครับผม
อืม ประมาณนั้น
ครับ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องครับบ่าวนองกับพาพี่น้องเขามาชมสวนบ่าวนิวแล้วนะครับเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะให้พี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างอยู่อย่างพอเพียงเนาะครับบ่าวนิวเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
นี่ครับผมนี่ครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องเขามาเล่นนำบ่าวนิวแล้วได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องเนาะครับเนาะ
อืม
บ่าวนองก็ขอบคุณบ่าวนิวหลายๆครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ